4 ชั่วโมงอ่ะพวกนี้จะจับเป็นน้ำยางใหม่เลย แต่วันนี้เราแค่กระตุ้นให้เห็นเฉยๆครับมันจะไวกว่าเดิมเยอะ
อันนี้คือ ต้นนี้นะครับ ต้นนี้อธิบายเพิ่มเติม ต้นนี้หักโหมเนี่ย หักโหมคือ กรีด2 แผล2 ถ้วย2 ถ้วยต่อไปถ้าใช้ตัวนี้ประจำน่ะ เรากรีดแผลเดียวได้เยอะกว่า2 ถ้วยอีกครับ ตอนนี้เราจะฉีดแล้วกรีดให้ดูเลยว่า หน้ายางมันจะนิ่มขึ้นไหมไหลดีขึ้นไหมต่อไปถ้ามีดหนึ่งปกติแม่ได้แค่นี้ ถ้าฉีดตัวนี้ไปด้วยมันจะขึ้นมาครึ่งถ้วยอะครับประหยัดกว่ากันไหม2 มีดเต็มเลยเนี่ย นะครับ อันนี้เราจะทดสอบให้ดูว่าที่เราบอกว่ามันไหลอยู่แล้วเนี่ย มันจะไหลดีกว่าเดิมไหมเอาเสกก่อนนะพ่อเอาถามพ่อตอนนี้ นิ่มขึ้นบ่ ดึงมีดง่ายขึ้นบ่
ขั้นคืออยู่ฝุ่นกับชินิ่มนะครับ
นิ่มขึ้นเราดูการไหลของมันนะครับ
นี่ก็กันครับ
อันนี้ 40 นาทีถ้าข้ามคืนยิ่งดีนะครับเรากรีดวันที่เราฉีดวันที่เราพักข้ามคืนยิ่งดี
4 ชั่วโมงเนี่ยพวกนี้จะจับเป็นน้ำยางใหม่เลย แต่วันนี้เราแค่กระตุ้นให้เห็นเฉยๆมันจะไวกว่าเดิมเยอะ
ขั้นข้ามคืนที่พวกเราก็คู่ตวงเอา
เอานั่นอีกต้นหนึ่งพ่อ
ขอเชิญลงทะเบียนเพื่อสั่งจองผลิตภัณฑ์ได้ตั้งแต่บัดนี้ ทางคลังอำเภอจะดำเนินการจัดส่งสินค้าถึงพื้นที่การเกษตรของท่าน พร้อมให้บริการตรวจวิเคราะห์ดินโดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ